น้องอ้อยพากินพาเลาะเยี่ยนทเวลสวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนเนาะจ้ะวันนี้น้องอ้อยพาคุณนายแม่มาเกี่ยวข้าวค่ะ ทุกคนอยู่สมส่วนหนองไหวโซมแต่ก่อนอื่นเราก็มาส้มแปลงผักก่อนนะคะ แปลงผักปลูกจริงขายจริงเด้อค่ะพี่น้องผักปลอดสารเนาะเพิ่นไปส่งตลาดแล้วเด้ แต่ว่าก็สั่งสะอมไว้เนาะป้าเพิ่นให้หน่อไม้ค่ะพี่น้องเราก็จะไปไว้แกงเปิดกันเนาะอันนี้ผักกระโดนน้ำ ต้นหอมเบิ่งพี่น้อง ต้นหอมแล้วก็ผักบุ้ง ตรงมุมนู้นก็จะเป็น ผักกาดค่ะ ผักกาดกวางตุ้งแล้วก็ผักกาดหินเนาะ ผักเสียนมีทุกอย่างค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างที่กินได้นะ ต้นกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่ตะไคร้ค่ะพี่น้อง แบบหลาย อันนี้จะเป็นโซนของ ผักสวนครัวเด้อพี่น้อง ชุมชนเราน่าอยู่มากๆเลยค่ะ แล้วก็พาทุกคนชมผักสวนครัวเนอะฟังทั้งหมดไว้ถ่ายให้ดู อันนี้จะเป็นแปลงนาข้าวค่ะ ทุกคน แล้วก็ซิมีผักมีตะไคร่ที่เพิ่นตัดขายเนาะตะไคร้สวน แต่น้ำอ้อยก็สามารถซื้อไปปลูกอยู่เฮียนได้เด้ใส่กระถางมาบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ค่ะบ้านๆบ้านๆค่ะพี่น้องเป็นแบบบ้านๆเป็นแบบสวนเนาะสวนแบบชุมชนค่ะ ชุมชนหนองไหวโสมเฮานาอยู่แห้งอันนี้ก็จะเป็น ตะไคร่อะพี่น้องอ้อยผ้าส้มตะไคร่เนาะ นี่จากส้มค่ะเราชมตะไคร่น้ำค้างลายแห้งเลยค่ะน้ำหมอกค่ะน้ำหมอกบ้านเฮา <laughs> ความสุขเกิดขึ้นได้ทุกที่เนาะอ้อยพาแม่มา เกี่ยวเขาทาเพิ่นก่อนเพิ่นบ่ทันได้มาฮอดเนาะอ้อยคุณ โดยไปหาแม่มาแต่เช้าพาเรามาเกี่ยวเขาค่ะพี่น้อง อากาศดีอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นมากันละเด้น้ำอ้อยก็จะพาทุกคนส้มก่อนเนาะย่างแล้ว ไปจอดรถไปไกลเติบอยู่เด้พูดส่งพุ่นเนาะ ส้มส้นน้องไวโซมค่ะพี่น้องเบิ่งผีเสื้อมาหา ว้าวสวัสดีค่ะผีเสื้อน้อย ผีเสื้อสีขาวงามๆเสียงนกกระไรน้องอ้อยทาเอาสะอมไปสั่งสะอมกับป้าไว้ป้าไปส่งผักตลาดค่ะพี่น้องสิบ่ท่านขายเนาะเป็นผักบ้านๆนะผักบ้านพี่น้องเบิ่ง ต้นหอมงามแห้งแสดงว่าเพิ่นใส่ ปุ๋ยขี้งัวเนาะหน่อยก็บ่ได้ถามเพิ่น กำลังโซเลกันเนาะโซเลแปลว่านั่งเมาท์มอย พูดคุยกัน พาชมนาข้าวพี่น้องหน้าเขาก็กำลังงาม คนบ่ทันมาดอกแต่น้องอ้อยก็มากับคุณนายแม่พาชมสวนนาข้าวแปลงผัก สวยๆเด้อ แดดออกแล้วดิ สดชื่นหลายค่ะพี่น้อง อ้อยฝากช่องน้องอ้อยพากินพะเลาะแยนทเวลนะเด้อค่ะพาส้มสวนผักชุมชนหนองหวายโสมเนาะค่ะไร่นาสวนผสมค่ะพี่น้องมีทุกอย่างเลยนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ